เทปนี้ก็เป็นการตัด บางส่วนของการคุยยาวของเทปใหญ่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เป็นประเด็นคำพยานของคุณแมกย่าที่ผมสัมภาษณ์ไป เกี่ยวกับเรื่องการถวายทรัพย์ เรื่องสิบลดนะครับ ว่าถ้า เรา ถูกบังคับหรือว่าอยู่ในจิตสำนึกของการเป็นกฎว่าต้องถวายถ้าไม่ถวายฉ้อโกงพระเจ้าหรือถ้าไม่ถวายจะไม่ได้รับพระพร เนี่ยเป็นความกดดันของชีวิตคริสเตียนและทำให้การถวายสิบลดนั้นไม่เกิดผลยิ่งถวายยิ่งถอยยิ่งถวายจะเรียกว่ายิ่งจนก็ว่าได้นะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูนะครับถ้าสนใจฟังเทปใหญ่ก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์ตอน ท้ายคลิปนะครับ เออ
คือแม้ก็ขายออนไลน์ใช่ไหม
เออ
คนที่ขายของอ่ะเขาจะมีเรื่องต้นทุน
อืม
แต่การที่สอนในคริสตจักรอะค่ะเขาไม่ได้ให้เราหักต้นทุนนะเวลาที่รายได้เราเข้าอะ
อ๋อเดี๋ยวนะ หมายถึงว่าสิบลดเนี่ยคือไม่หักตรงส่วนกำไรแต่หัก
สิบลด
สิบลดกับเงินเข้า
ยอดขาย อะอะไรนะ
ใช่
ยอดขายของ
ยอดขายอ่ะเนี่ย
ลดคือเงินเข้าเท่าไหร่ยังไม่ต้องหัก
โอ้
10%ก่อน
เหมือนภาษีเลย
10%ของรายได้แต่ไม่ได้10%ของกำไรครับ
ใช่10%ของรายได้ไม่ใช่ 10%ของกำไร
แล้วคริสตจักร คริสตจักรที่หนึ่งกับสองนี่10%ของอะไรฮะกำไรหรือของรายได้ฮะ
เขาไม่เคยมาพูดลึกซึ้งแบบนี้ค่ะเราก็
ค่ะอืม
อ๋อ
ถวายแบบตอนนั้นยังถวาย10%กำไร
อ๋อ 10%กำไรโอเค
อื ม
ถวายเมื่อเราต้องไปโบสถ์อยู่ก็คืออาทิตย์ละครั้ง
โอเค
แต่พอมาคริสตจักรที่สามคือทุกวันที่รายได้เข้า
โอ้ นี่โหดนะเนี่ย <laughs> คือไม่หักกำไร
ทุกครั้งที่รายได้เข้า
ไม่หักกำไรเลยเหรอ
ต้นทุนเออ
ไม่หักต้นทุน
ใช่ไม่หักกำไร
ต้นทุน
โอ้ยแล้ว
ไม่หักกำไรมันก็คือขาดทุน
คือเดี๋ยวนะถ้า10%ของรายได้นี่มันก็ น่าจะขาดทุนป่ะเนี่ยเข้าเนื้อ
ขาดทุนขาดทุน
อ๋อ
มันก็เลยรู้สึกเฮ้ยแบบมันแปลกๆอ่ะ
เออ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 
มันเริ่มรู้สึกเอ๊ะมัน
ใช่เหรอวะ
ไม่น่าจะใช่อะไร
อ๋อ
แต่ไม่เคยกลับไปถามอาจารย์นะว่าทำไมเราถามพระเจ้าแทนเพราะเรารู้ว่าไปถามอาจารย์ก็จะได้รับการ
คำตอบแบบเดิม
พูด เพื่อแบบ โอ้ ก็จะพูดให้เราแบบยึดมั่นว่าแบบเราต้องอดทน
ๆอ๋อ อดทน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 โอเค
เราต้องอดทน ใช่ก็เลยไม่ถาม
ทน โอเค
เราก็แบบ เพราะว่าพระเจ้าคุยกับเราอยู่แล้วเราก็เลยพยายามสื่อสารกับพระเจ้าแทนเพราะเราไม่อยากฟังคำ
อ๋อ
แนะนำของคน
โอเค
อืม
เราอยากฟังเสียงพระเจ้าบอกกับเรา
อ๋อ หลัง หลังจากนั้นก็คือ เดินกับพี่นก6 เดือนแต่ว่ายังควบม้าสองตัวอยู่ พอเดือนที่เจ็ดก็คือ
ยังควบอยู่
ไปสุดทางอีกครั้งหนึ่งไปเลย
ก็ เลย
ทิ้งม้าตัวที่หนึ่งไปสู่ม้าตัวที่สองอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่คือทิ้งเลยจริงๆ
เต็มเหนียว อ๋อทิ้งเลยจริงๆเหรอโอเค
แนวทางปฏิบัติอะไรที่ยังอยู่ในบัญญัติคือไม่ทำเลยสักข้อไม่ทำ
โอ้ กลายเป็นว่าได้รับพระพรเต็มคาราเบลมากกว่าเดิม
ถูกต้องมันกลายเป็นว่าเฮ้ยพอเราได้รับการอวยพรเรื่องเงิน
โอเค อืม
เราก็อยากที่จะแบบเอาเงินนี้ไปเป็นพรให้คนอื่นกลายเป็นว่าเราอะ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อเดี๋ยวนะหมายถึงว่า
ถวาย ได้มากกว่า
พอเราได้รับพระพรเรื่องการเงินความรู้สึกอยากจะให้ generosity เนี่ยมันเยอะขึ้นกว่าเดิมอีก ป่ะ
มากกว่าเดิม
อ๋อเหรอฮะ
มันไม่ขาดแคลนอะ
อ๋อโอเค
มันเริ่มรู้สึกว่าโห
คือเราได้สิ่งดีๆมาก็อยากถ่ายออกสิ่งดีออกไปให้คนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ
มัน ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อเหรอฮะ หมายถึงว่าการถวายของเราหลังจากเดินแบบพี่นกเนี่ยไม่ได้คือสมัยก่อนมันก็คือถวายองค์กรศาสนาเนาะ แต่กลายเป็นว่าพอเราเดินในพระคุณแล้วรายได้เรามากขึ้นอ่ะ
ใช่
คำว่าถวายของเราคือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อะไรอย่างนี้ป่ะ
ค่ะ ถูกถูก
อืม
ช่วยเหลือคนที่ลำบาก
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ถวายองค์กรพระเจ้าก็ได้ด้วย
อ๋อ
ไม่ติดคำว่าสิบลดแล้วแบบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ตัวเป็นๆเนี่ยเยอะกว่าช่วยเหลือองค์กรป่ะหลังจากนั้นเนี่ย
มากกว่า
คือรู้สึกว่าเวลาช่วยคนที่มันเดือดร้อนจริงๆกับช่วยองค์กรความรู้สึกมันจะคนละแบบกันนะ
ใช่คือช่วยคนอ่ะเขาเกิดผลเลยอ่ะ
มันเห็นเลยนะ
เขาอย่างน้อยๆเขามีความสุขเลยเขาเอาไปใช้ได้เลย
อ๋อ
เขาแบบไปช่วยชีวิตเขาได้นะขนาดนั้นสำหรับคนบางคน
เออเออเออ แล้วก็ตอนช่วยก็คือหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้คิดมากอะไรเพราะเราก็มีรายได้เหลือเฟืออย่างนี้ป่ะฮะ
เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่า มันเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบทำได้อย่างง่ายดาย
อ๋อ โดยไม่ต้องคิดมาก อืม
ใช่มัน คือความรู้สึกขาดแคลนเหมือนตอนที่อยู่ในโบสถ์มันหายไปเลย
โอ้เหรอครับเฮ้ยอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยดีคำพยานนี้ดีจัง
ตอนเดินในคริสตจักรตอนที่ถวายสิบลดยังสัตย์ซื่อแต่ในใจเรากลับรู้สึกขาดแคลน
อืม อ๋อ โอเค อ๋อแต่ว่าพอผ่านมาเรามาดูเงินที่ให้ออกไปนี่เฮ้ยเยอะกว่าสิบลดอีก ใช่ไหมฮะ
มากกว่า
อ๋อเหรอฮะ
รู้สึก fulfill มากกว่าด้วย
แล้วก็รู้สึกมีความสุขในการช่วยเหลือคนมากกว่าด้วยป่ะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ
เราแบบเราได้แล้วอ่ะเราได้ง่ายขนาดเนี้ยเราควรที่จะแบบ
ให้คนอื่นง่าย
ทำให้คนอื่นเขาได้ด้วย
อ๋อเหรอฮะเอ้ยสงสัยนิดนึงสมัยตอนที่เป็นปฏิบัติธรรมแบบชาวพุทธอะไรเงี้ย
ใช่
เรามีความรู้สึกชอบชอบให้คนอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าก็ไม่เท่าไหร่อะ
ค่ะ ชอบทำบุญแต่ทำบุญเอาชื่อเอาชื่อขึ้น list คนถวาย
ก็คือทำบุญองค์กรศาสนาอะไรอย่างงี้นะไม่ได้แบบทำบุญกับคน
ใช่ ทำบุญเพื่อหวังผล
อ้าวเหรอ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าหมายถึงว่าตอนแนวทางปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่ได้เป็นแนวแบบ ช่วยคนที่แบบ คนทั่วๆไปแต่ว่าเน้นไปทางศาสน
ไม่
สถานซะมากกว่าอย่างนี้ป่ะ
ค่ะ ใช่
อ๋อ
ก็คือ ก็คือแบบทำบุญสร้างวัดสร้างโบสถ์
โอเค แต่
ถวายกระเบื้อง
โอเคแต่ว่าไม่ได้ไปถึงมนุษย์ มนุษย์มนุษย์มนุษย์ไม่ได้ไปแต่แบบนั้น
ใช่เรามันไม่ไปแทบจะไม่ถึงเลยดีกว่า
มนุษย์ โอเค
ถ้าแบบถ้ามันไม่ได้มาในรูปแบบของกฐินหรือผ้าป่า
อ่าอ่าอ่า
ก็จะไม่ทำ
อ่าแล้วตอนสมัยเป็น
ทุกอย่างที่ทำจะต้องมีชื่อเราไปพิมพ์อยู่
เอาเหรอฮะอ๋อแล้วตอนสมัยที่เป็น
บนกระดาษ
กฎแรงดึงดูดนี่แบบ ชอบ ชอบให้ป่ะหรือว่า
กว่าเดิม
อ้าวเหรอฮะทำบุญศาสนสถานเนี้ยเหรอ
เพราะว่าสายกฎแรงดึงดูดอะ
เออ
สายกฎแรงดึงดูดกับทางพุทธอะมันเป็นเรื่องที่แบบต่อยอดกัน
ไป ไปด้วยกันอ๋อต่อยอดกันโอเค
ใช่
โอ้ยเรื่องพวกนี้
ที่ให้
ถ้าคนไม่ศึกษานี่จะไม่รู้เลยนะเนี่ย เออ
ใช่มันเป็นเรื่องที่ต่อยอดมาจากพุทธกฎแรงดึงดูด
อ๋อเหรอฮะกดแรงดึงหมายถึงว่ายิ่งให้
คนที่
ยิ่งได้ก็ได้ผลจริงๆแต่ว่าไม่ได้สกรีนมิจฉาชีพเข้ามานะจ๊ะอย่างนี้ป่ะ
ยิ่งให้ ใช่ใช่เราไม่มีฟิลเตอร์
ไม่มีฟิลเตอร์อ๋อแต่ก็คือทำบุญศาสนสถานก็ต่อยอดเรื่องการเงินได้จริงๆแต่ว่าไม่สามารถสกรีนคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตได้ ใช่ไหม
ใช่
จุดบกพร่องของ
ก็รู้สึกขอบคุณแล้วที่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าการที่มา protect เราจากสิ่งที่ไม่ดี
อืม
ในโลกมนุษย์เนี้ยมันถือว่าแบบเป็นพระพรมากแล้วใช่ค่ะ
work กว่าเยอะ โอเค อ๋อแล้วแสดงว่าหลักการของสิบลดนี่ก็ไม่ต่างอะไรกับหลักการแบบ ทำบุญแบบศาสนาพุทธเลยนะใช่ไหม
ไม่ต่างเลย
มันแทบจะเหมือนกันเปียบอะถ้าพูดถึงอะ
มันแย่กว่าเดิมคุณตี
แย่กว่าเดิม
เพราะว่าตอนที่ทำบุญในทางพุทธเนี่ยถึงแม้เราจะได้หน้าใช่ไหม
เออ เออ
แต่ว่ามันเป็นคลื่นพลังบวกอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ได้รู้สึกขาดแคลนเหมือนตอนทำบุญในทาง
เหรอ เอ้ยแปลกว่ะ
ถวายสิบลดมันคนละเรื่องเลยอะค่ะ
ไม่ เหรอฮะเดี๋ยวตอนสมัยตอนเป็นพุทธ ที่แบบแนวปฏิบัติที่ทำบุญเนี่ยทำถึง10%ไหมหรือว่าไม่ถึงอะฮะ
เกินค่ะ
เกินด้วยเหรอโอ้เหรอฮะ
คือเราอะเป็นคนเป็นอา
ใจใหญ่ใจใหญ่
คือเราเชื่อแบบไหนเราจะได้แบบนั้นไง
อ๋อ
<laughs> แล้วเราอะเชื่อว่าแบบทำให้มันยิ่งใหญ่เราจะได้สิ่งยิ่งใหญ่ไง
อลังการ อ๋อก็คือให้มากกว่า10%อีก สมัยตอนปฏิบัติธรรม
ใช่แล้วมัน ที่แบบมันเป็นพลังงานบวกอะ
อืม
มันเป็นคลื่นแบบบวกอะมันก็เลยแบบ
แล้วเกิดผลนะ
เออมันดีทุกอย่างมันแบบเบิกบานใจมันดี
อ๋อ แล้ว
แต่พอเรามาถวายสิบลดมันไม่มีความเบิกบานใจ
ทำไมอะฮะเพราะมันเป็นกฎป่ะหรือมันเป็นเพราะอะไรอะ
ใช่หนึ่งแหละมันน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นกฎคือถ้าเราไม่ทำข้อเนี้ยเราเหมือนว่าเราทำผิดศีลน่ะ
กฎ อ๋อสิบลดใช่ไหมฮะสิบลดนี่ดูเหมือนเป็นศีลที่ศักดิ์สิทธิ์ของคริสเตียนส่วนใหญ่ป่ะสิบลดเนี่ย
ใช่ใช่แล้วถ้าเราไม่ทำข้อเนี้ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะพระเจ้าไม่รัก
อ๋อเป็นความรู้สึก ฉ้อโกงพระเจ้าหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ป่ะฉ้อโกงพระเจ้าหรือเปล่าวะ
แต่ตอนที่ พุทธกับกฎแรงดึงดูดเขาไม่มีการ fix เรื่องตัวเลขเรา
อิสระ
อยากทำเราอยากได้หน้าเราอยากได้ บุญเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นไงก็เลยไม่มีความรู้สึกถูกบีบบังคับอ่ะ
อ๋อพอไม่มีความรู้สึกมันก็คืออยากให้เท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นนะซึ่งดีกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อเอ้ยอันนี้
ดีกว่า
เออมุมมองนี้ไม่เคยได้ยินเลยนะ อืม
แต่สิบลดนี่คือแบบสุดอะสุดจริงสุด
อ๋อเอ้ยแต่ว่าอยู่ค
สิบลดที่เราเข้าใจผิด
ริสตจักรที่แนวนี้ทั้งสามที่อ่ะส่วนใหญ่ก็จะมากกว่า10ลดด้วยซ้ำป่ะฮะ คือหมายถึงว่าสิบลดเสร็จแล้วก็จะมีพันธกิจนู่นนี่นั่นต่อยอดมาเนอะใช่ป่ะ
ใช่เออที่อาจารย์เทศอะ ถูกค่ะถูกถูกจะมีค่ายมีแคมป์มี
สรุปแล้วเกิน 10%
เออ จริงๆในสองแห่งแรกอ่ะเขาไม่เยอะเท่าแห่งที่สามแห่งที่สามนี่คือเยอะจริง
อ๋อเหรออ๋อเกิน10%
เกิน
แล้วก็เป็นการถวายที่ทำให้รู้สึกขาดแคลนในหัวใจด้วยใช่ไหม เพราะมันเป็นคล้ายๆบีบนะ
ใช่ทำให้
อ๋อ
มันบีบ
เข้าใจ
บางทีมันบีบหัวใจด้วยเพราะเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่โอนไปมันคือต้นทุนเรารู้สึกแบบ
อ๋อ
แล้วฉันจะเอาเงินไหนไปต่อยอด
อ๋อโอเคโอเค อืม
เออคือมันแบบเฮ้ยมันโหดร้ายมากเลยอะกับการที่แบบโอนวันละห้าหกรอบเลย
อืม เออโหดนะเนี่ย <laughs> อ๋อ
บัญญัติเข้มข้นมาก
เออ อ๋อแล้วเดี๋ยวนะหลังจากนั้น
ใช่ที่อาจารย์บอกว่าเข้าปุ๊บ
ออกปั๊บ
โอนปั๊บไง แล้วเราเงินเข้าวันละหลายรอบไงก็เข้าปุ๊บโอนปั๊บ
อืม อ๋อแล้วแบบว่าหลังจากนั้นก็คือพี่นก6 เดือนแล้วก็เดือนที่เจ็ดก็ลุยต่อยาวแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อย
ยาวเลยค่ะ